ทีมงาน Clash of Clans ได้ออกมาบอกว่าพวกเขากำลังสนุกกับการทดสอบการออกแบบเมืองกลางคืน สองจุดศูนย์ สิ่งที่ดีที่สุดของเมืองกลางคืนตอนนี้คือความรู้สึกสนุกในการเล่นเกม และพวกเขาต้องการปรับเมืองกลางคืนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ฝ่ายโปรแกรมเมอร์เกมได้ทำการทดลองมา สองสาม อาทิตย์แล้ว พวกเขาได้ทดลองสองสิ่งหลักได้แก่ หนึ่ง มีกองกำลังแข็งแกร่งที่น้อยลง หมายถึงจำนวนทหารต่อค่ายน้อยลง สอง เพิ่มความสามารถให้กับทหารมากขึ้น เหตุผลที่จำนวนทหารน้อยลง จะช่วยให้การเล่นแบบยัด หรือที่เราเรียกว่าสแปม สแปมทหารครับน้อยลง และต้องวางแผนให้รอบคอบมากยิ่งขึ้น เขาเล่าว่าได้ลองเล่นหลายแบบมากๆ ได้ลองแบบสุดจัดแบบว่าทหารมีค่ายละร้อยตัว เวอร์ชั่นที่พวกเขาชอบมากที่สุดคือลดจำนวนคนเถื่อนคุ้มคลั่งลงเหลือค่ายละสี่ตัว สำหรับเขาจำนวนที่น้อยลงนี้ดี เพราะทหารรู้สึกมีพลังมากยิ่งขึ้น และการลงฐานแต่ละครั้งก็มีความสำคัญมากขึ้น อีกหนึ่งเหตุผลในการลดจำนวนทหารลง ก็เพราะเขาต้องการทำให้ทหารมีความเป็นฮีโร่มากยิ่งขึ้น พวกเขาได้ลองทำให้การควบคุมมีหลายแบบ เช่นมือระเบิด เวลากดใช้ท่าไม้ตาย ก็จะขว้างระเบิดกระดอนไปเหมือนกับหน้าขว้างหิน พวกเขากำลังลองว่าทำแบบไหนจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แม้ว่าอาเล็กและซิเมลจะเป็นเพียงสองคนที่ทำงานอย่างหนักในส่วนนี้ของการปรับปรุงเมืองคืน แต่ฝ่ายอื่นๆก็ดูแลส่วนต่างๆ พวกเขาช่วยกันเพื่อทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในการทดสอบช่วงเริ่มต้น พวกเขาไม่ได้หาความสมดุลที่สมบูรณ์ที่สุด หากมีข้อบกพร่อง พวกเขาจะแก้ไข คลิปที่เห็นนี้เป็นตัวอย่างที่ทีมงานกำลังพัฒนา เขาบอกว่านี่คือช่วงแรกๆ และสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างมากเมื่อตัวเกมพร้อมให้พวกเราได้เล่นกัน พวกเขาอยากฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เพื่อทำให้เมืองกลางคืน สองจุดศูนย์ ออกมาดีที่สุด นี่คือบทความที่แก้วสรุปและแปลมาจากเว็บ Clash of Clans แก้วได้ใส่ลิงก์ต้นทางไว้แล้ว เผื่อท่านใดต้องการเข้าไปอ่านฉบับเต็ม กดเข้าไปได้เลย หลายท่านน่าจะมีคำถามว่า แล้วเมื่อไหร่เมืองกลางคืน สองจุดศูนย์ จะปล่อยอัปเดตให้เราได้เล่น ทีมงานยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าจะปล่อยเมื่อไหร่ จากที่แก้วจำได้นะครับ ทีมงานเคยบอกว่าจะปล่อยภายในครึ่งปีแรกของปีนี้ แก้วเดาว่าน่าจะปล่อยเดือนเมษายนนี้ หากช้าก็เดือนมิถุนายนเลย และคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปที่ได้ชม อยากให้เมืองกลางคืน สองจุดศูนย์ เป็นแบบไหน ร่วมแบ่งปันไอเดียมาได้เลยครับ